จ้าพี่น้อง ขั้นตอนการแกงหวายเนาะบัดนี้ก็มาซื้อข้าวเบอเนาะตามข้าวเบอไว้ได้แล้วก็ บัดนี้ มาซื้อข้าวเบอเนาะ อ่าเถาข้าวเบอลงไป เถาข้าวเบอลงไปแล้วก็ มาคน คนข้าวเบอ คนอันนั้นเลยข้าวเบอ เหยไปเนี่ยเหยหยาเนาะ เพื่อมันเหยหยาเหยหยาจังหน่อย ขอโทษเนาะกล้องกับมันมีซัด มัน โทรศัพท์ราคาทึก มีแม้น ว้าวอันนั้นตัวเองดอก เอาไว้เอาเขามีต่างก่อน แต่อย่างอันนั้น ขอให้อันนั้นใหม่ จะได้แบบคักๆอยู่สัดๆอยู่ ถ่ายภาพเพื่อพี่น้องเบิ่งกะ ของใส่พอได้ประมาณเนาะ เอาอดเอา จ้าขั้นตอนการแกงหวายกับไปเลยไปนั่นนี้แล้วซื้อข้าวเบอร์แล้ว คนไปยัน ข้าวเบอร์ติดหม้อ ซื้อข้าวเบอร์แล้วพัด จากที่หวายมัน อันนั้นแล้ว กับว่านั้นก็จืดจืดน้ำแล้วก็เปื่อย หวายเนี่ยมันมีคมคือรู้ไหมแล้วเนาะคมหวายมันก็แซ่บ จ้า ผักหญ้ากับอันนั้นแล้วก็เฮาก็ซื้อปลาเดะ คือมันเมาฟดจังน้อยแล้วเฮาก็มาซื้อปลาเดะซื้อปลาเดะปลาเดะกับปลาเดะโนโน่เดะกะคัก ที่แท้ได้ปลาเดะเบ้าแฟบ แน่โปรโมทให้ผลก่อน ปลาเดะเบ้าแฟบหายวันตลาดนัดพฤหัสกับจันทร์เนาะบริเวณนี้ก็เพิ่นมาขายนะ โปรโมทให้เบ้าแฟบก่อนเด้อ แซ่บเพิ่งได้ปลาเดะเพิ่นกะขนาดลูกชายไปเอ็ดงานอยู่ระยองก็ยัง ซื้อไปฝะอยู่เลยให้ซื้อไปฝะ ปลาเดะเบาแฟบเพิ่นว่า มาเกี่ยวข้าวนี่ก็เพิ่นยังละเอาน้ำอยู่เพิ่นว่า นี่ก็มาซื้อปลาเดะ ของปลาเดะซื้อน้ำปลาเดะกับสีโนโน่จังน้อยเนาะ ต้นมันซื้อน้ำมันยัง เข้มข้น ปลาเดะซื้อแกงบ้านเฮาเนาะ แกงข้าวเบอ หลังกระดัง ดังฟืน เสิร์ฟประเดะแล้ว ปดบใบใบใบละ มันเหยเขาเบอแล้วก็มาซิมเบิ้ง นี่นะการ ขั้นตอนการแกงหวายเนาะอันซุ่มผู้ไทยคือเฮาซื้อคือละเป็นอยู่ดอก มีอันนั้นดอกอันนี้อันนั้นซื้อผู้ผู้เพิ่นไม่เคยเห็นเนาะ ผู้เป็นแล้วก็แล้วไป ถ้าเหนือไอ ได้เคล็ดลับกว่านี้กะ ทักเข้ามาเด้อการซื้อหันซื้อนี่นะ ซื้อไปเลยกว่านี้เด้ แต่ ผู้บรรยายนี่นะ เป็นอันนั้น เป็นสะใภ้ไทยสกุลเนาะ เพิ่นกะพักสะแงะเพิ่นให้ซื้อได้แกงหวายนั่น มือบ้านหยาอืม อันนี้ก็ตามผักอีตู้เนาะ ตามผักอีตู้ลงไป จักหน่อย ผักอีตู้ลงไปจักหน่อยเนาะถ้าล่นไปให้เข้าเบอร์ เข้มข้นไว้ง่ายในเฮาข้น เฮาเอา หลังจากที่เฮาซื้อข้าวเบอร์แล้วเฮาจะข้นคือแกงหน่อไม้ก็เฮาจะตี มันยังหุ้นเพิ่นว่ามีให้มันน้ำใส เฮาก็มาซิมเบิ่ง อืม พอดีเลย ขณะนั้นก็ตื้มน้ำปลาจักหน่อย แปลว่าน้ำปลาไม่ทันได้ซื้อไปเลย ซื้อไปได้ แล้วก็ตามด้วยหอมแบบนี้นะ นั่นก็เอาหอมลงซื้อผักอีตู้แล้วก็ซื้อหอม จักหน่อยแล้วก็ ผักสะแงะผักสะแงะนะเป็นไผ่เทศกุลนะเพิ่นว่าแกงหวายนะเขาซื้อนำเด้อแต่ แต่มาซื้อเบิ่งกะ มันกะ เฮินไปอีกขั้นหนึ่งเด้ มันกะหอมหอมเนาะผักสะแงะมันกะหอมจ้าวิธีการแกงหวายกะ ขั้นตอนแกงหวายกะ เท่านี้แล้วมาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อไปวัดผมออกพรรษา มาสูตรน้ำเดียวเด้อหอนๆเด้อพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณสวัสดีค่ะ